ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับสำหรับวันนี้กับผมเทนเนอร์แมวนะครับจากบริษัท K&O System Consulting จำกัดนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของซอฟต์แวร์ Q-DOC นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่บริษัทของเราได้ทำการพัฒนาขึ้นมานะครับสำหรับในส่วนของซอฟต์แวร์ Q-DOC คืออะไรใช่ไหมครับสำหรับในส่วนนี้ซอฟต์แวร์ Q-DOC นั่นก็คือซอฟต์แวร์ในการจัดการกับเอกสารทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสารในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือจะเป็นการสแกนเอกสารแล้วอัพขึ้นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ก็ยังทำได้นะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสแกนในส่วนของหนังสือพิมพ์และก็อัปโหลดขึ้นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ทำการเรียกดูเอกสารให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ
ครับและในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรม Scan Station นะครับซึ่งบริษัทของเราได้ทำการพัฒนาในส่วนของตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในงานสแกนเอกสารโดยเฉพาะนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะทำการล็อกอินในส่วนของ ID และ Password ลงไปก่อนนะครับครับและในส่วนของการทำงานในส่วนของโปรแกรมตัวนี้นะครับค่อนข้างจะง่ายพอสมควรนะครับและเราแค่ทำการตั้งค่าในส่วนของ Driver แล้วก็ template ของมันแค่นั้นนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการเตรียมกระดาษหนังสือพิมพ์ลงไปยังเครื่องสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการกดปุ่มสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับและในส่วนนี้นะครับหน้าต่างตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับจะถามว่าเราจะทำการสแกนเอกสารในรูปแบบไหนนะครับรูปแบบสีหรือขาวดำนะครับในส่วนนี้ก็จะมีการตั้งค่าในส่วนของ DPI แล้วก็ไซส์ของกระดาษนะครับผมก็จะคงค่าคงเดิมไว้นะครับแล้วผมก็จะทำการกดสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับและหลังจากที่ผมได้ทำการสแกนลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยังสามารถทำการปรับแสงหรือสีของมันได้ด้วยนะครับในส่วนนี้ผมก็จะคงค่าคงเดิมไว้ก่อนนะครับผมก็จะติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับระบบก็จะทำการดึงในส่วนของเอกสารมาขึ้นในส่วนของตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ โอเคครับเอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการตรวจสอบเอกสารอีกครั้งนะครับว่าเอกสารตัวนี้มีความคมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความคมชัดแล้วก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับผมจะมาแนะนำในการใส่แบบฟอร์มของเอกสารนะครับซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับสมมติว่าผมได้ทำการสแกนหนังสือพิมพ์เป็นเอกสารที่ต้องสแกนทุกวันนะครับทำการคลิกขวาแล้วก็ใส่แบบฟอร์มให้มันตรงนี้แค่นั้นนะครับสำหรับแบบฟอร์มตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับว่าเอกสารที่เราทำการสแกนเป็นประจำนั้นคือเอกสารอะไรนะครับในส่วนนี้ผมก็ทำการจำลองในส่วนของหนังสือพิมพ์ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการใส่แบบฟอร์มให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการกดอัปโหลดเอกสารตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับผมได้ทำการจำลองในส่วนของข้อมูลวันที่ที่เราสแกนลงไปนะครับ และข้างบนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Employee ID นะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของการตั้งชื่อในส่วนของโฟลเดอร์หรือการจัดเก็บในส่วนของงานเอกสารของเรานะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับผมก็จะทำการ ตั้งชื่อว่าหนังสือพิมพ์1นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการตั้งชื่อในส่วนของ Employee ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการกดในส่วนของโอเคตรงนี้นะครับ และในส่วนนี้นะครับระบบก็จะทำการอัปโหลดให้เราในส่วนของตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการอัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปดูในส่วนของการจัดเก็บเอกสารว่าเอกสารตรงนี้ไปอยู่ที่ไหนนะครับครับและสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเบราว์เซอร์ในการจัดเก็บเอกสารนะครับ ซึ่งบริษัทของเราได้ทำการพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อง่ายต่อการจัดเก็บเอกสารนะครับ อย่างแรกผมก็จะทำการ ล็อกอิน ID ลงไปก่อนนะครับ ครับและในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาโฟลเดอร์ต่างๆนะครับที่เราทำการจัดเก็บเอกสารลงไปเมื่อกี้นะครับครับและในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโฟลเดอร์การจัดเก็บเอกสารต่างๆนะครับ ซึ่งบริษัทของเราได้ทำการดีไซน์และออกแบบในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เวลาเราทำการตั้งค่าในส่วนของการจัดเก็บนะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับก็จะสร้างในส่วนของโฟลเดอร์ต่างๆ เพื่อจัดเก็บงานให้เราอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับการค้นหาในส่วนของเอกสารที่เราทำการสแกนและอัปโหลดไปก็ง่ายเพียงนิดเดียวนะครับ เพียงแค่เราพิมพ์ชื่อในส่วนของตัวเอกสารที่เราทำการสแกนลงไปนะครับ ในส่วนเมื่อกี้ผมได้ทำการตั้งชื่อว่าหนังสือพิมพ์1นะครับ ครับและในส่วนนี้นะครับซอฟต์แวร์ก็จะทำการดึงข้อมูลในส่วนของหนังสือพิมพ์ 1 มาให้เราทั้งหมดนะครับ เราสามารถทำการคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอกสารที่เราทำการสแกนลงไปนะครับ เราสามารถทำการคลิกเพื่อเข้าไปดูในส่วนของตัวเอกสารได้เลยนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นในส่วนของเอกสารที่ผมได้ทำการสแกนลงไปเมื่อกี้นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นได้ว่านะครับตัวเอกสารตัวนี้นะครับมีความคมชัดพอสมควรนะครับขึ้นอยู่กับต้นฉบับของเอกสารเองนะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานในส่วนของตัวเอกสารก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดในส่วนของไฟล์เอกสารให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถนำเอกสารตัวนี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับการทำงานเบื้องต้นในส่วนของซอฟต์แวร์ Q-DOC ของเรานะครับ ก็จะมีการทำงานประมาณนี้นะครับ ครับและสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาในการจัดเก็บเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือจะเป็นเอกสารที่ยังไม่ถูกสแกนขึ้นระบบนะครับ บริษัทของเราก็ยินดีให้คำปรึกษาในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยนะครับ และนอกนั้นก็ยังไม่พอนะครับ บริษัทของเราก็ยังมีการบริการการจัดเก็บงานเอกสาร หรือจะเป็นงานสแกนเอกสารขึ้นไปยังระบบนะครับ บริษัทของเราก็มีบริการตรงนี้ด้วยนะครับครับและสำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจในส่วนของตัวโปรแกรม Q-DOC ของเรานะครับ หรือจะเป็นงานบริการเอกสารต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ดังเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมเทรนเนอร์แมวนะครับจากบริษัท K&O System and Consulting จำกัดนะครับ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ